ไม่ป้าต้องร้องด้วยไงเอาลิ้นออกมาป้าไม่มีเสียงเลยอะเอาใหม่
มึงก็ไม่ต้องพูดนะกูจะพูดชีวิตจริงกับบ้านกูหมดเลยตำรวจมาเยอะเลย เป็นแฟนพี่พี่ศักนินก็มา
เออเอาลิ้นออกมาไอ้ยาวนิดนึง
เอาแล้วแล้วแล้ว FC ขอมา
เร็วเร็ว อีกหน่อยเร็ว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 ป้าเร็วเร็วอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดี๋ยวตำรวจมาก็ยิงแล้วนี่พระ
ถ้าปักป๊อปอายแล้ว
เอาเร็ว
สงฆ์
เร็วป้าเร็ว
เร็วเอา
เร็วเร็วอีกนิดเดียวเร็วเร็ว
ให้กูทำอย่างนี้พวกมึงจะตายเร็วเลยนะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอายอมตายยอมตายแล้ว
เร็ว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 
กูจะบอกกับพี่ศักนินรัตดาวาสนาดานในยมโนดเลย
อืมเร็ว เร็วอีกหน่อยหน่อยเอามาเอาเอาออกไปแป๊บนึง
แต่ละคนมีเพื่อนเป็นตำรวจกันทั้งนั้นเลย
เอาเอาอีกหน่อยอีกหน่อยนะ
ป้าแป๊บเดียวเร็ว เร็วคนเก่ง
ให้ทำอะไร
แล้ว
แลบลิ้นออกมาแล้วมีเสียงด้วยแบบผีอย่างเงี้ยแต่ลิ้นออกมายาวๆหน่อย
รอผีรอผีไง รอผี อ่าเร็ว
มีเสียงด้วยมีเสียงด้วยเร็ว
อ่า
มึงสอนกูอย่างนี้ให้ตายเร็วเลยนะ
เออเออเออ
อ่าพี่
เร็ว
เดี๋ยวกูจะ
มาขา
เออเร็วเร็วเออเนี่ยเนี่ยเร็วเร็ว
แบบนี้พี่มาขาอ่ะพูดแบบนี้อ่ะ
เออเร็ว
อ่ะพี่มาขา พี่มาขา
เออ
เอาปืนมายิงอีเหี้ยไอ้เหี้ยเล
เฮ้ย
ย ไม่ไหวแล้วนะ
แล้วก็วันนี้เลือดเลือดแล้วมีเรื่องบอกบอกบอกเนี่ย
โอ้ยเราไม่ไหวแล้วนะ
อีกครั้งหนึ่งเลือดเลือดอ่ะ
มามามา
ป้าแป๊บเดียว
มันหน้ามึงจะพังเลยนะ โอ้ยอีนี่ป้าแป๊บเดียวนะกูจะบอกกับทางบ้านกูหมดเลยตำรวจมากันเยอะเลย
ป้า เอานี้อันนี้ถ้าอยากกินเลือดเลือดอย่างเงี้ยเร็วเร็วเร็วแป๊บเดียวเร็วเร็วเอากระเป๋าขึ้นละ
เอาเร็ว เร็วเร็ว เอา
เร็วแป๊บเดียวแป๊บเดียวมาเร็ว
เอาดิ
โอ้ยพูดอย่างนี้นะ
เร็วเร็วเอ้ย
ตายเร็วเลยเนี่ยกูจะสวดภาวนานะ
แป๊บเดียวเดียว เร็วถ้าอยากกินเลือดอย่างเงี้ยเร็วเร็ว
เอาเร็ว เลือดเอา
สอนอย่างนี้นะอีเหี้ย
เร็วแป๊บเดียวป้าเร็ว
เอาเร็ว
กูจะบอกกับเจ๊จุกเจ้าสนาดาในยมโนด
เอาเป๋าตังค์คืนแม่นี่ เอาเร็วเร็วแป๊บเดียวเร็ว
มีปืนกันเยอะเลย
แบบแบบนี้ป้าป้องมันเลยอัน
เร็วแป๊บเดียวเร็ว
เอาเอากาแฟกาแฟที่
อ่ะอ่ะ
เออถ้าอยากกินเลือดอย่างเงี้ย
เกี้ยวนะ
อยากกินเลือด
เลือด
มาฆ่าคนที่ตายเลยอีเหี้ยไอ้เหี้ย
เออ
ป้าป้าป้าถือถือ FC ครับอ่าใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าดรพีหรือร้านค้าร้านไหนสนใจเอาไปวางขายร้านของท่าน inbox เข้ามาในเพจหมอปลาพาป๋องครับ ตอนนี้เราเปิดรับสมัครเซลล์ทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ร้านเอ่อสินค้าดรพีนิวได้วางจำหน่ายในกรุงเทพกับกับเขตปริมณฑลเราเปิดสาขาอยู่ที่กรุงเทพนะครับ สนใจมีทั้งกาแฟมีทั้งน้ำปลาร้ากาแฟเพื่อสุขภาพเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ยาสีฟันนะฮะสนใจเกียรติป้ารัตนาซื้อสินค้าดรพี
พี่พูดดีละ
อ้าวแล้วไอ้แลบลิ้นแลบลิ้น
เจ๊จับมือ หนูจะสวดให้นะ
ปอบก่อนปอบปอบปอบลงปอบลง
อ่ะเร็ว
เนี่ยเลือด
เออเออเอออย่างเงี้ย
เลือดพูดด้วยเลือด
ไม่ไหวแล้วพี่ เดี๋ยวหนูบอกทางบ้านหมดเลยนะ
อะไรพี่เลือดอยากกินเลือด
โอ้ยพี่ชายเราเน่าถือปืนกันเต็ม
บอกดิอยากกินเลือด
อยากกินเลือดอยากกินเลือดพูดด้วยพูดด้วยพูดด้วย
เลยสสามคนสี่คน
ตำรวจอยากกินเลือดมา
พูดด้วยพูดด้วย
อยากกินเลือด
เร็ว
ไม่พูดแล้วไม่ไหวแล้ว
เร็วเร็ว
มันจะจี้เอวเรา
มาไอ้ของนั่นมันที่
เร็ว
ใครเขาจะจี้เลยเนี่ยกูเห็นมึงหนักๆเนี่ย
ไม่ใช่ผมไม่รู้ที่นี้
เดี๋ยวตำรวจมาแล้วนี่เต็ม
เร็ว
มา
เลยเนี่ยพระสงฆ์บอกกับเรา
มา
เร็ว
มาเลือดเอาเลือดอยากกินเลือด
อยากกินเลือดเร็วเข้าเร็ว เร็ว
เดี๋ยวดิ
เร็วเร็วเร็ว
อยากกินเลือดพูดด้วยพูดด้วยแลบลิ้นแลบลิ้นด้วย
อยากกินเลือดพูดพูดพูดด้วยพูดด้วย
กินเลือดคุณสอนให้ตายเลยให้
แลบลิ้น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 อะ
ลิ้นเนี่ย
ตายเลยไอ้ควายดองให้ตายเลย
เอาลิ้นลิ้นลิ้น
แลบลิ้น
ให้ตาย
มาด้วยลิ้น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 
ลิ้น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 
มึงสอนอย่างนี้ทำไม
เออ ผีดูไปนี่เลย
เร็ว
เอาไหมเอาไหม
อืม อืมเอาเสียงแบบเนี้ยเร็ว
เออมันจะมึง
มีคนมาแอบยิงแล้วพระสงฆ์บอก
เอาเร็ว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 ดิ FC รอ
เราเป็นคนดีนะ ใครแกล้งเธอ ผมจะยิงให้ตาย
FC รอ
เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว FC รออยู่เนี่ย
อืมอืม
ตายกันแน่ๆเลยผมพูดกับเราแล้ว
เอาเร็วดิเร็วพี่เร็วพี่
เดี๋ยวป้าเร็ว
เลือด
อยากกินเลือดอยากกินเลือดเร็ว
เลือดเอาเร็ว เร็วเร็วดิเร็วดิ
เร็วเร็วลิ้นออกมาด้วย
เร็วทำไมให้ทำทำไมเนี่ย
เราเราเป็นผีอยู่เนี่ย FC ขอมา
แป๊บเดียวเร็วเร็วเดี๋ยวไปแล้วเร็วเร็วเดี๋ยวเป็นผีเร็ว รอ F F C เลยเร็วเร็ว
เฮ้ย มึงอะไรเป็นควายดอง
เอาเอาเอา
อืมเร็วเร็ว
กูจะบอกกับพี่โนดพี่ศักนินหมดเลย
ลองเลย ลองลองลองผีเลย ลองเลย
เร็วออกออกผีเลยเร็วเร็ว
ลองผีเลย
เร็วป้าเร็วได้ไปเร็ว
ไปไหน
ไปเที่ยวเลยซื้อขนมด้วยเนี่ย
โอ้ยจะมาจีบเอว
ผมไม่ได้จิ้มไอ้นู่นมันจิ้ม
เออ
โอ้ยก็อยู่เฉยนะ
เฮ้ยโเฉย
เดี๋ยวมึงทำอย่างนี้นะพี่โนดนะมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
ผมไม่ได้จิ้ม
นี่แหละตำรวจรู้เลยนะใครทำเธอครั้งนี้นะเอาตายแน่
อาจารย์มันจิ้ม
อืมเร็วๆป้าเร็วเดี๋ยวแป๊บเดียวเร็ว
เอาเอาลองพี่
โอ้ยสอนเราอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเร็วเร็ว
เอาลองพี่ลองพี่เร็ว
เร็วเร็วอยากกินเลือดกินเลือดเร็วเร็ว
เอาลองพี่เร็ว เร็วดิลองพี่ไอ้ไม่ใช่
โอ้
เร็ว
ผม
มึงน่ะเนี่ยที่เอวกูเนี่ยไอ้ไอ้สัตว์แล้วชีวิตจริงนะกูจะบอกกับตำรวจหมดเลย
อาจารย์ไม่ได้ตี ผมไม่ได้ตีเลยป้า
ชีวิตจริงนุกไปเล่าไปส่งที่วัดฟัง
เอาพี่แล้ว
ป้าป้าทำนี่เลยค่ะป้าทำเร็ว
อ่ะ
แบบนี้แบบนี้
แลบลิ้นด้วยลิ้นด้วยเนี่ยเออ
พระมาฆ่าไอ้เหี้ยเนี่ยให้ตายกันเลยนะไอ้เหี้ยตายกันเลยนะ
เออ เออเออเออลิ้นเนี่ยลิ้นเลยลิ้นลิ้นลิ้น
พอแล้วไม่ไหวแล้วเจ็บมากเลยแขน
เฮ้ยมึงจี้เขาทำไมไอ้โอ๊ต
แล้วมึงมาจี้เอวกูไปดิกูเจ็บอยู่เนี่ยจี้แล้ววิ่งกันไปเนี่ยให้ตายเร็วเลยพระอาจารย์จัดการด้วยเถิน
เออ
เดี๋ยวมึงตายกันแน่เลยพระสงฆ์บอกกับเรา
แฟนกินยาครบยังสองขวดอ่ะ
โอเค ทุกผม
กินยาครบยัง
ที่พัฒนาวัชระโด
เดี๋ยวก็หาย ป้าเขาเป็นอะไรนะฮะป้า
ไม่ต้องถามนะเดี๋ยวชีวิตจริงจะคุยกับพี่ศักดิน
อาจารย์มึงจี้ป้ารัตนาเขาทำไม
ไม่ได้จิ้ม
มึงแหละจิ้มกู
ไอ้คนนู้น
นี่นะ
เฮ้ยมึงจิ้มทำไม
พลาด
มึงจิ้มป้าแกทำไม
ไม่ได้จิ้ม
มีมีดกูจะแทงเลยนะ
โอเคกันเนี่ย
บ้านเรานะ.